สวัสดีครับ มาพบกับผม นายนนท์เรื่องเล่า วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง สมิงเจ้าป่าสาม เรื่องราวต่อจากเมื่อวาน ทั้งสี่พรานได้เดินทางไปที่ป่า และไปเจอสิ่งลี้ลับที่เป็นเจ้าแห่งเสือสมิงทั้งปวง พวกเขาจัดการกับเสือสมิงตัวใหญ่ยักษ์ แต่มันก็ยังไม่ตาย เพราะมันโดนคาถาไฟดินจัดการไป แล้วมันก็หนีไปได้ แต่บาดเจ็บสาหัส บทสรุปในภาคสุดท้าย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญทุกท่านไปติดตามได้แล้วครับ คราวที่แล้วทั้งสี่คนได้เข้าไปในถ้ำแห่งหนึ่ง และไปเจอหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่หมู่บ้านนั้นมีหญิงสาวเต็มไปหมด และหญิงสาวก็หน้าตาสะสวย และทั้งสี่ก็เดินเลาะตลาด และทั้งสี่ก็ไปเดินชนกับหญิงสาวคนหนึ่ง หน้าตาดี ที่ชื่อว่าใจ หรือว่าเป็นผู้ดูแลหมู่บ้านนี้ ใจเป็นคนจิตใจดี พอเดินชนกับทุกคน ใจก็ล้มลง และใจก็โดนกล้าดึงขึ้นมา และถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าครับ โอเคไหม ใจก็พูดขึ้นว่า โอเคค่ะ ไม่เป็นไร ฉันไม่เจ็บตรงไหน และกล้าก็พูดขึ้นว่า ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วครับ ผมนึกว่าคุณเป็นอะไรซะอีก แล้วทั้งสองก็คุยกันสนทนา เพื่อนๆอีกทั้งสามคนและอีกสี่คน หัวเราะและอีกสองคนก็หยอกล้อน้องใจไปต่างๆนานา จนไอ้กล้าด่าว่าพวกมึงเนี่ยไม่จบกับเรื่องผู้หญิงสักที ไม่น่าละวิชาของพวกเองน่ะถึงได้เสื่อมบ่อยขนาดนั้น มันไม่แปลกหรอก นายกล้าพูดขึ้น และนายกล้าก็คุยกันต่อ หลังจากคุยกันเสร็จ ใจก็พาเดินเที่ยวที่หมู่บ้านเรื่อยๆ หลังจากนั้นพอทุกคนเดินเหนื่อย เดินเลาะกันเสร็จ พอเดินเลาะกันเสร็จ ก็ไปพักที่บ้านของใจ และใจก็ไปหากับข้าว น้ำ ทุกอย่างมาอะไรให้พวกเขาดื่ม เพื่อหายกระหาย เดินทางมาแต่ไกล ทั้งสี่คงจะเหนื่อยมาก และใจก็หากับข้าวมา ในนั้นมีไก่ มีเนื้อ มีผัก มีทุกอย่างที่จะกินเลยครับ ทั้งสี่กินกัน คุยกันไป และไอ้สองคนนั้นก็เม้ามอยเรื่องน้องใจไป และก็หัวเราะกิ๊กกัก จนไอ้ก้ามันเอือมละอากับเพื่อนทั้งสองคน และไอ้ก้าก็คิดอยู่ในใจว่า กูเนี่ยนะ กูเอือมละอากับพวกมึงจริงๆเลย กูไม่น่าพาพวกมึงมาเลย พวกมึงน่ะชวนกู แล้วกูก็ชวนมึงมา ไม่น่าเลย นายกล้าพูดขึ้น หลังจากนั้นนายกล้าก็คุยกับหญิงสาว และหญิงสาวก็เล่าประวัติหมู่บ้านนี้ให้ฟัง เมื่อสี่สิบปีที่แล้ว หมู่บ้านแห่งนี้มีเสือสมิงมาบุกหมู่บ้าน และฆ่าคนในหมู่บ้าน และพาคนในหมู่บ้านตายไปเกือบหมด หนึ่งในนั้นมีแม่กับพ่อของใจด้วย และพี่สาวของใจที่ตายไป ใจโกรธแค้นเสือสมิงไปนั้นมาก และใจก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พอใจเล่าไป ก้าก็หดหู่กับชีวิตของใจ โถ ผู้หญิงตัวเล็กๆ ไม่น่าเลย ไม่น่าล่ะ ชาวบ้านถึงได้ดูโศกเศร้ากันนัก ไม่ค่อยพูดค่อยจาอะไรกันเลย และไม่ค่อยไว้ใจกับพวกผมเท่าไหร่ มองดูไม่เป็นมิตรเลย มันไม่แปลกหรอกค่ะ ใจพูดขึ้น ใจก็ตอบว่า มันไม่แปลกหรอก ที่ชาวบ้านจะมองคุณอย่างนั้น ที่เขามองคุณอย่างนั้น เพราะเขากลัวว่า กลัวเป็นเสือสมิงแปลงกายมา และพวกเขาก็กลัวโดนฆ่า และกลัวเป็นเหยื่อถูกกินและบูชายัญ เอ๊ะ บูชายัญด้วยเหรอครับ กล้าตกใจกับเรื่องที่สายใจเล่า ใช่ค่ะ บูชายัญเอาชีวิต เสือสมิงตัวนั้นโหดร้าย แต่ว่าตอนที่เสือสมิงตัวนั้นเข้ามาในหมู่บ้าน เข้ามาเป็นนักบวชและเป็นพราหมณ์ เขาบอกว่าเป็นพราหมณ์ที่พเนจรเข้ามาในหมู่บ้าน แล้วเขาก็คุยกับชาวบ้านไป ไม่มีที่อยู่อาศัย ผู้ใหญ่บ้านก็เลยหาที่พักให้ และพวกเราก็ช่วยกันจัดแจงข้าวของอะไรทุกอย่าง แต่ว่าวันหนึ่งมันเกิดเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น ในค่ำคืนวันนั้นน่ะ มันเป็นค่ำคืนที่ไม่มีพระจันทร์ ไม่มีเดือน ไม่มีดวงดาวอะไรเลย แล้วมันเป็นคืนที่เงียบสงัด และมันเป็นคืนที่น่าวังเวงน่ากลัวมาก แล้วพอรุ่งเช้า ชาวบ้านก็มาเล่าว่ามีคนในหมู่บ้านตรงข้ามที่ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ในอาณาเขตของหมู่บ้าน เพราะว่าในหมู่บ้านแถบนี้ จะมีสองอาณาเขต อาณาเขตแรกเป็นของผู้ใหญ่ธง อาณาเขตที่สองเป็นของผู้ใหญ่มิ่ง ผู้ใหญ่มิ่งเป็นคนดูแลอาณาเขต แต่ผู้ใหญ่มิ่งก็เป็นนายพรานด้วย เหตุการณ์ที่เสือสมิงมันฆ่าชาวบ้านไป คนหนึ่ง หลังจากนั้นมันก็ฆ่าไปอีกคนหนึ่ง แล้วมันฆ่าอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนเกือบตายทั้งหมู่บ้าน จนชาวบ้าน จึงได้เรียกกำนันที่อยู่บ้านถัดต่อไปอีกหลังหนึ่ง แล้วก็มากำราบมันได้ แต่มันก็หนีไปได้ แต่พวกเราก็เห็นร่างจริงของมัน สุดท้ายพวกเราพอไล่มันไปได้ พวกเราก็ไปตามหาศพผู้เสียชีวิต และหลังจากนั้นพวกเราก็เจอศพผู้เสียชีวิตอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้านใกล้พวกเราและเป็นอาณาเขตแห่งหนึ่ง แสดงว่าหมู่บ้านนั้นน่ะเป็นหมู่บ้านร้างมาก่อนใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เรื่องที่ใจเล่ามันเป็นเรื่องที่น่าหดหู่และน่ากลัวสยดสยองเป็นอย่างมาก และมันเป็นเรื่องที่ใจเขาลืมไม่ได้นั่นเอง แล้วพวกเราที่เป็นนายพราน เขาก็พยายามปรึกษากันว่าจะกำจัดเสือสมิงอย่างไร กล้าคิดอย่างนั้น เขาก็เลยหาทางที่จะกำจัดมัน แล้วเขาก็คิดได้ว่า งั้นคืนนี้ถ้ามีอันตราย ผมจะได้ช่วยพวกคุณได้ พวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ พวกผมเป็นนายพราน พวกผมเดินทาง หวังว่าจะหาเสรีภาพไปทั่วป่า ผมจะเดินตามไปที่ต่างๆ และอาณาเขตหมู่บ้าน ที่มีอยู่แถวในป่า ในสมัยนี้ยังมีอยู่ ใจได้ยินดังนั้นก็ดีใจ และภูมิใจเป็นอันมาก ที่จะมีบุรุษทั้งสี่มาปกป้องหมู่บ้านของเขา ในคืนวันนั้น มันเป็นคืนที่เงียบสงัดอีกครั้ง และมันเป็นคืนที่วังเวง และก็มีเสียงหมาป่าหอนทั่วระงมไปหมด หลังจากนั้นเหตุการณ์บางอย่างในค่ำคืนเที่ยงคืน มันก็เกิดอะไรบางอย่าง ชาวบ้านบางกลุ่มหนีกันแตกตื่น เพราะว่าเรื่องนี้เกิดที่อาณาเขตบ้านของใจนั่นเอง หลังจากนั้นพวกกล้าก็ได้ยินเสียงคำรามของเสือ และพวกกล้าก็ปลุกกันขึ้นมา หวังที่จะไปสังหารมัน หวังที่จะเป็นเพชฌฆาตไปสังหารมันนั่นเอง แล้วก็ทั้งสอง ทั้งสาม ทั้งสี่ ได้เตรียมปืนลงอาคม ลูกกระสุนอาคม อาวุธอะไรต่างๆนานา และชาวบ้านก็หนีกันกระเจิงไปหมด และพอทั้งสี่เตรียมลูกกระสุนเสร็จ พอไปยืนอยู่หน้าหมู่บ้าน ในเดินของหมู่บ้าน หลังจากนั้นทั้งสี่ก็ต้องตกใจอีกครั้ง ในเมื่อเสือสมิงไม่ได้มาแค่ตัวเดียวนั่นเอง ปรากฏว่ามันมาถึงห้าตัว หรือประมาณกองทัพเห็นจะได้ ทั้งสอง ทั้งสาม ทั้งสี่ ก็เลยคิดว่าจัดการมันไม่ได้แน่ๆเลย แบบนี้พวกเราตายกันหมดแน่ เฮ้ย ไอ้ก้า แล้วพวกเราจะเอายังไง ไอ้เต๋า กับไอ้แต๋ว มัวแต่ได้พูดอย่างนั้น ไอ้ก้าก็เลยพูดขึ้น ไอ้เชษก็เลยพูดขึ้นอีกว่า เฮ้ย เอาอย่างนี้ดีกัน พวกเรา รวมกันเป็นกลุ่ม และพวกเรา ก็ใช้คาถารวมพลังไง งั้นเหรอ ก็ดีเหมือนกัน งั้นก็เอาเลย ทั้งสี่ บริกรรมคาถา และรวบรวมพลัง ไว้ในมือ แล้วก็ท่องคาถาภายในใจ ท่องคาถาอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะกำราบเสือ ทั้งหลายตนที่มาปรากฏตัว อยู่ตรงหน้าพวกเขาตอนนี้ และร่างนั้นก็กระโจนเข้ามาแบบไม่คิดอะไร พวกเขาตั้งตัวไม่ทัน ต่างคน ก็ต่าง หลบคนละทิศทาง และหลังจากนั้นทั้งสี่คน ก็ต่อสู้กับมันด้วยอาวุธปืน พอยิงเข้าไปก็ท่องอาคมไปแต่ละคน และส่วนก้า ก็ใช้วิชาคาถาเพลิงเผามัน แต่มันไม่เป็นอะไร แต่ พอสักพักหนึ่ง มันก็ดิ้น ทุรนทุรายและก็ร้องด้วยความเจ็บปวด จนกล้าคิดว่า เฮ้ย พวกเราเอาคาถาเพลิงมาจัดการมันให้หมด และอย่าปล่อยมันให้เหลือสักตัวเดียว เออ เข้าใจแล้ว เร็ว ไอ้เต้า เข้าใจแล้วนะ เร็วสิ เชษฐ์ อ่าเพื่อน งั้นเราเลย หลังจากนั้นทั้งสี่ก็ท่องคาถาเพลิงไปพร้อมกัน และก็รวมพลังกัน เป็นลูกเพลิงก้อนใหญ่มหึมา สังหาร เสือสมิงทั้งแถบไม่มีเหลือ และหลังจากนั้น ร่างพวกนั้น ก็คืนร่าง เป็นมนุษย์ ปรากฏว่า ร่างพวกนั้น ก็ได้เป็นร่างของผู้หญิงทั้งหมด พอ กล้าตกใจ พอตกใจ ก็หยุดชะงัก สักพักหนึ่ง หลังจากนั้น สิ่งที่กล้าตกใจ ขึ้นมาไม่กี่นาที แทบช็อกเลยครับ ปรากฏว่าก็คือใจ ที่คุยกับเขา เมื่อช่วงกลางวัน และใจก็พูดขึ้นว่า แท้ที่จริงแล้วน่ะ พวกฉันน่ะ เป็นกองทัพของเสือสมิงต่างหาก แต่พวกแกไม่รู้ วันนี้แหละ พวกเรา จะสังหารพวกแกทั้งสี่ ข้อหาทำลายนายของเรา ทั้งสี่คนไม่รู้จะทำยังไง พวกเราเข้ามาในดงเสือ ไม่รู้ตัวเลยเหรอนี่ กล้าพูดขึ้นพึมพำในใจ พวกเขาก็ได้แต่วิ่งหนี พอเดินไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อยๆ สุดทางทางตัน และกองทัพเสือสมิงที่อยู่ในร่างคนน่ารังเกียจสะอิกสะเอียนนั้น เข้ามาใกล้พวกเขาเรื่อยๆ และพวกเขาจู่ๆก็ได้ยินเสียงบางอย่าง ขับไล่เขาไป พวกมึงไปซะ และพวกมึงอย่ามาทำอะไรพวกนี้เด็ดขาด ไป ปรากฏร่างของชายแก่ เป็นชายแก่ ใส่ชุดขาว และแต่งตัวค่อนข้างมีศีลมีธรรม ขับไล่พวกเขาไปจนหมด และชายแก่คนนั้นก็หายไป เหลือแต่ความงงทั้งสี่ ทั้งสี่ก็พูดขึ้นว่า เอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะ นั่นสิ ฉันก็ไม่รู้ว่ะ เออ กูก็ไม่รู้ กูก็ไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกันนะ แล้วพวกเราจะเอายังไงกันต่อดีอะ หมู่หมู่บ้านเละหมดแล้วอ่ะ เราจะเอายังไงกันดีวะ ทำไงได้วะ ก็ในเมื่อเราวิ่งเข้ามาในดงเสือ เราก็ออกจากดงเสือให้ได้ เฮ้ย มึงอะพูดง่ายเว้ย แต่ถ้าเราออกไปจากเขตหมู่บ้านเสือแห่งเนี้ย หมู่บ้านเสือลับแลเนี่ย เฮ้ย เอ็งพูดอะไรของเอ็งวะ ก็ตอนที่กูเข้ามาเนี่ย กูรู้สึกแปลกๆว่ะ มันได้กลิ่นสาบไม่ได้กลิ่นหอม บ้าเหรอ กูได้กลิ่นหอม กลิ่นหอมที่ไหนกันล่ะ กูก็ได้กลิ่นเหมือนกัน แต่กูไม่พูดก็แค่นั้นแหละ พวกมึงอะบ้าผู้หญิงจนขึ้นสมองละ ไม่ควรที่จะพูด งั้นเหรอวะ เออ หัดอะไรอ่ะ มองเห็นเป็นความจริงซะบ้างสิ อย่ามองภาพมายาของพวกเสือสมิงสิ เอ้า แล้วที่มึงพูดดีกับเขา เมื่อช่วงกลางวันนี่ล่ะ โห กูก็แค่เล่นไปตามน้ำไอ้บ้า เข้าใจไหมว่า วิชาไม่โดนมายาน่ะ เออเออเออ กูไม่เถียงมึง ไอ้ก้าผู้ยิ่งใหญ่ ทั้งสี่ ว่ากันไปอยู่นาน หลังจากนั้นทั้งสี่ก็เดินทางออกจากหมู่บ้านเสือแห่งนั้น หมู่บ้านต้องคำสาปนั้น ทั้งสี่จึงได้หาทางออกเจอ กว่าจะหาทางออกเจอ ก็รุ่งเช้าวันใหม่พอดี ทั้งสี่ก็เดินทางไปเรื่อยๆ พอออกอาณาเขตจากหมู่บ้านนั้นแล้ว พอทั้งสี่ได้หันกลับไปปรากฏว่า ไม่มีบ้านคน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย และก็ไม่มีสิ่งลี้ลับอะไรให้เห็น มีแต่ยามเช้าที่สงบ แต่ว่าครั้งต่อไป เสือร้ายอาจจะวางแผนกำจัดพวกเขาวันใดวันหนึ่งก็เป็นได้ แต่พอทั้งสี่เดินไปออกจากอาณาเขตหมู่บ้านนั้น ที่ไม่มีตัวตนนั้น ไม่กี่กิโล ปรากฏว่าพอทั้งสี่เดินผ่านไป ก็มีร่างของชายแก่ปรากฏขึ้น และร่างของชายแก่นั้นก็พูดว่า พวกมึง ไม่ได้สิ้นสุดเพียงแค่นี้ ไม่ว่ายังไง พวกกูจะต้องล้างแค้นให้กับลูกหลานและก็ลูกๆของพวกกูให้จงได้ <laughs> หน้าตาของอสุรกายตัวร้ายไม่จบเพียงเท่านี้ และมันก็จะฆ่าทุกคนที่ขวางหน้านั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ หวังว่าทุกท่านจะชอบ โปรดติดตามสมิงเจ้าป่าภาคสามในตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้ผมนายนนท์สวัสดีครับ และเจอกันใหม่ครับ